Okay, let's go.
Hello guys, welcome to Map Fisch in Roblox โอเค เจอกันอีกแล้วนะครับกับคอนเทนต์เนาะ Bacon to Pro โอเค ปัจจุบันดำเนินการมาถึง เอ พี ที่ ห้า แล้ว อ่า ก็คือปัจจุบันนี้ ผมก็คือจะเข้าไปซื้อเบ็ดเนาะ มันมีเบ็ดอีกเบ็ดหนึ่งที่แบบน่าใช้มากๆสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ ก็คือตอนเนี้ยเดี๋ยวผมจะพามาทำตะเกียงก่อน ก็คือตะเกียงที่ผมได้ที่ผมใส่อยู่นะ ตอนเนี้ยณปัจจุบันอ่ะผมใส่ตะเกียง fairy นะครับ ก็คือตะเกียงมันสามารถมาซื้อกับ เอ็น พี ซี ที่อยู่ที่เกาะมูดวูดนะครับ เขาอยู่เขาจะอยู่หลังประภาคารเนาะ ก็คือเขาจะ warp ไป warp มา warp ไป warp มา เขาจะอยู่แถวประภาคารนั่นแหละ ก็คือเราไปคุยกับเขาอ่า เพื่อที่จะซื้อตะเกียงได้เลย ก็คือตะเกียงเขาจะมีหลายหลายแบบเนาะ แต่ผมแนะนำให้ใช้เป็นตะเกียง fairy มันจะสว่างที่สุด อะไรประมาณนี้ ก็คือหลักๆ พอเราได้ตะเกียงมาแล้วใช่ไหมครับ อ่า ให้เราไปที่ถ้ำ Desolate เนาะ ก็คือถ้ำ Desolate อ่ะ มันจะอยู่หลังเกาะที่เรามา enchant เบ็ด อ่า ก็คือมันมันจะมีเกาะใหม่ขึ้นมาเกาะหนึ่งก็คือ Castaway ใช่ไหมครับ ก็คือเราขับเรือผ่าน Castaway ไป อ่า หลังเกาะที่เรามา enchant เบ็ดใช่ไหม แล้วก็ขับผ่าน Castaway ไปอ่ะ อ่า มันจะอยู่กลางทะเล ocean เนาะ อ่า แล้วมันมันจะมีทุ่นลอยน้ำที่มีถังออกซิเจนสีดำขายอยู่ก็คือผมอะได้ทำการซื้อถังออกซิเจนแล้วใช่ไหมครับ อ่า แล้วผมก็ได้ทำการดำลงมาข้างล่าง แต่ว่ามันจะมืดนิดนิดนึงนะครับ ก็คือ ผมแนะนำอ่า ให้เราให้เราให้เราปรับเป็น High Quality เนาะ ก็คือในตั้งค่า อ่า เมนูตั้งค่าอะไรอย่างเงี้ย เราจะสามารถมองเห็นได้นิดได้เยอะยิ่งขึ้นหมายถึงว่าความสว่างของหน้าจอ อ่า มันจะสว่างกว่าเดิมนิดนึงอะไรประมาณนี้ ก็คือผมได้ทำการไปเก็บกุญแจ อ่า หรือว่า keystone ทั้งเก้าอันเนาะที่อยู่ตามเกาะต่างๆเนาะแต่ว่าใน อี พี เนี้ยผมจะไม่ไม่ได้มาทำให้ดูว่าผมไปเก็บ location อ่าของ keystone แต่ละอันนะมันอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้ก็คือผมได้ไปเก็บมาแล้ว แต่ว่ามันมีคลิปที่ผมเคยทำอยู่อะไรเงี้ยก็คือคนดูทางบ้านหรือว่าผู้เล่นใหม่ที่กลับเข้ามาเล่น map Fisch อ่ะไปไล่ดูคลิปเก่าได้เลยก็คือคลิปเนี้ย อี พี เนี้ยก็คือผมเข้ามาใน Luminous แล้วก็คือมันเป็นถ้ำใหม่เนาะที่ต้องใช้ keystone อ่าก็คือมันแต่ละ ไอ ดี แต่ละคนอ่ะ มันจะใช้แค่สามอันนะครับ แต่ว่ามันจะใช้ไม่เหมือนกันเนาะก็คือให้เราให้เราไปหามาทั้งเก้าอันเลยอ่าแล้วก็มามาเปิดถ้ำลับอะไรประมาณนี้เพราะว่า ตอนที่เราจะใส่ keystone อ่ะ มันจะบอกว่าเราควรใช้ keystone อ่ากุญแจกุญแจลับอ่ะอ่าของเกาะอะไรอะไรประมาณนี้ก็คือมันมันจะขึ้นบอกเลยเราก็ เราก็ถือกุญแจนั้นอ่ะ อ่า ใส่เข้าไปในแท่นบูชาเนาะที่ทั้งสามอันอ่ะ ก่อนที่เราจะเข้ามาในถ้ำลูมินัสอะไรประมาณนี้ ก็คือหลักๆผม จะเข้ามาซื้อเบ็ดเนาะก็คือเบ็ดดาบสีฟ้าผมจะไม่ซื้อเนาะเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นคอนเทนต์ Bacon to Pro ก็คือผมจะแนะนำเบ็ด ที่มันน่าใช้อะไรประมาณนี้ก็คือ เบ็ดที่แบบว่า passive มัน พอใช้ได้อ่ารวมถึง น้ำหนัก max กิโลกรัมอะไรเงี้ยก็คือมันมันไม่ได้อิน infinite อะไรเงี้ยผมก็จะไม่ค่อยแนะนำเนาะอ่าเบ็ดดาบสีฟ้าเนี้ย Luminous Luminous Rod เนี่ย ก็คือมันมันมันราคามันจะอยู่ที่หนึ่งล้านห้าใช่ไหมครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำเพราะว่าตอนเนี้ยมันโดน nerf แล้ว ก็คือน้ำหนักอ่ะมันตบไม่ได้ปลา มันตบปลาไม่ได้ infinite เหมือนเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ก็คือตอนนี้มันโดน nerf แต่เบ็ดอันเนี้ยผมจะแนะนำเนาะก็คือที่ผมเบ็ดที่อยู่ใต้ต้นไม้อ่ะอ่ามันเป็น มันเป็นเบ็ด Cerulean fang Rod อ่าก็คือมัน มันมีค่า control ที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ อ่า แล้วมันมี passive ฟันปลา อ่ารวมถึง มันจะมีค่า luck ด้วยอะไรประมาณนี้ก็คือผมจะแนะนำ ก็คือหลักๆอ่ะเบ็ด Cerulean fang Rod มันจะซื้อได้เฉพาะ สถานะดาวตกเนาะอ่า ก็คือสภาพอากาศดาวตก ก็คือให้เราหาโทเทมอ่า ที่เป็นโทเทม มันจะชื่อว่า Starfall เนาะก็คือมันจะทำให้เกิดสภาวะอากาศดาวตกอะไรประมาณเนี้ย ก็คือผมได้ทำการรีวันไปเรื่อยๆ ก็คือผมไม่มีโทเทม Starfall อ่า ผมก็ได้ทำการใช้โทเทม Sundial อ่า รีวันรีเวลาไปเรื่อยๆ จน มันเกิด อ่า มันเกิด Starfall ก็คือสถานะอากาศ ดาวตกอะไรประมาณเนี้ย แล้วผมก็ได้ทำการกลับเข้ามาซื้ออีกรอบนึงเนาะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูตอนที่ผมซื้อเบ็ด ลู Cerulean fang Rod อ่า แล้วก็เดี๋ยวผมจะไป enchant แนะนำ enchant ที่น่าใช้สำหรับผู้เล่นใหม่เนาะก็คือผู้เล่นใหม่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะเขาจะยังไม่มีหิน อ่า อี เอ็กซ์ หรือว่า Exalted Relic เนาะอะไรประมาณนี้ก็คือ ผมแนะนำให้ใช้หิน Relic ธรรมดาในการ enchant ไปก่อนเนาะโอเค เดี๋ยวไปดูกันเลย ก็คือหลักๆ เมื่อกี้นี้ที่ผมออกเข้าเกมใหม่ก็คือบางทีเกมมัน bug นะครับ ก็คือมันใช้โทเทมอ่า Sundial ไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็คือเราก็ต้องออกเข้าใหม่อะไรประมาณนี้ แล้วก็บางทีอ่ะ เราเจอเซิร์ฟอ่าหรือว่าห้องที่เขาใช้ออโรรา เราก็จะไม่สามารถรีวันได้เนาะก็คือเราต้องแบบ หาห้องที่มันเป็นห้องปกติอ่าแล้วก็ ที่มันสามารถรี โทเทม Sundial ได้ ก็คือหลักๆตอนเนี้ย ผม จะทำการเปิดสล็อตอ่า ช่อง เอ เอฟ เค อะไรประมาณนี้ก็คือ ตอนเนี้ย ผม ใส่ปลาที่มันบวกเงินอ่าในการ เอ เอฟ เค ต่อละชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ยแต่ละชั่วโมงก็คือตอนเนี้ยผมจะยังไม่เปิด สล็อตช่องที่หกเนาะก็คือตอนนี้ผมเปิดห้าช่องแล้ว ก็คือผมจะเก็บเงินไว้ซื้อเบ็ดเผื่อแอดมินอ่ะอ่าเขา เขาเสกอีเวนต์ collab อะไรประมาณนี้ก็คือผมอยากได้เบ็ด Sanguine Rod อะไรประมาณนี้ก็คือมันเป็นเบ็ดที่น่าใช้มากๆ ก็คือตอนนี้มันจะมี Reveling Merchant เนาะก็คือมันจะเป็นพ่อค้าเล่อ่าที่จะเกิดตามเกาะต่างๆ อะไรประมาณเนี้ย ก็คือเดี๋ยวผมจะมาแนะนำก็คือมันจะมีมันจะมีเบ็ดขายแล้วก็จะมีลูกหวีดอ่าลูกหวีดที่จะ warp ไปเกาะมหาสมบัติอะไรประมาณเนี้ย ที่จะไปเพิ่มน้ำหนักปลาที่เราจะเอาใส่ในอควาเรียม อะไรประมาณนี้ก็คือ ถ้าหากว่าปลามันยิ่งมีน้ำหนักเยอะใช่ไหมครับอ่าถ้าเกิดว่าเราเอาเข้าไปในอควาเรียมอ่ะ หมายถึงว่า ปลาที่มีน้ำหนักเยอะ แต่ว่ามันมันก็จำกัดปลาบางชนิดเนาะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นปลาอีเวนต์อ่าปลาอีเวนต์แล้วก็ปลาที่ติด buff กลายพันธุ์ในเบ็ด อัปเดตปัจจุบันอะ เบ็ดที่ส่วนใหญ่เบ็ดอัปเดตในปัจจุบันอะมันจะบวกค่าเงินหมายถึงว่าคูณเงินอะ หมายถึงว่าราคาปลาที่ติดกลายพันธุ์ต่างๆอะมันจะมีค่าของ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันจะมีกลายพันธุ์บางชนิดอ่าที่มันคูณเงินเยอะกว่าชาวบ้านเขาก็คืออย่างเช่น Siren Splint อะไรประมาณเนี้ยอ่าหรือไม่ก็ ไอของเบ็ด Trident Trident Heart อะที่มันเป็นเบ็ดมันเป็นมันเป็นเบ็ด quest อะอันนั้นอะมันจะคูณจำนวนเงินเยอะมากๆเลยนะครับก็คือผมจะยกตัวอย่างเนาะก็คือเบ สถานะกลายพันธุ์ไหนที่มันคูณจำนวนเงินเยอะๆอ่าถ้าเกิดว่าเราทำให้มันเป็น size giant ได้ มันจะเอาเข้าอควาเรียมแล้วมันจะได้เงิน ได้ อี เอ็กซ์ พี ที่เยอะกว่าชาวบ้านเขาอะไรประมาณนี้หมายถึงว่าเยอะกว่าปลาตัวอื่น อะไรประมาณนี้อ่ะก็คือหลักๆ เดี๋ยวผมจะรีวันไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าจะเกิด Starfall เนาะหรือ ไอสถานะดาวตกอะไรประมาณนี้ก็คือผมจะเข้าไปซื้อเบ็ด Cerulean fang Rod โอเค ก็คือหลักๆอ่ะ การที่เราเข้ามาใน Luminous ถ้ำ Luminous แล้วใช่ไหมครับ ก็คือให้เราเตรียมกรงดักปูมาด้วยนะครับ ก็คือมันจะมีปลาบางชนิดเนาะก็คือเดี๋ยวผมจะเก็บอ่าแบตเตอรี่หรือว่า connection ปลาใน Luminous ให้มันครบก่อนเนาะก็คือมันจะมี มันมีปลาสองชนิดอ่าที่มันต้องใช้กรงดักปูในการดักเนาะก็คือมันจะไม่สามารถตบได้ในน้ำเนาะอะไรประมาณนี้ก็คือ เดี๋ยวผมจะเก็บ แบตเตอรี่อ่าใน Luminous ให้ครบก่อน แล้วก็ ผมจะตบหา ปลาที่เป็นระดับ exotic เนาะก็คือมันจะชื่อว่า Colossal Blue Dragon อะไรประมาณเนี้ย ก็คือมันต้องใช้โทเทม Scenario รีเวลาไปเรื่อยๆอ่าจนกว่ามันจะเกิดเนาะก็คือเนี่ยมันจะเกิดตรงจุดที่ผมวางกรงดักปูเลยนะครับ มันจะเกิดตรงนี้เนาะก็คือถ้าเกิดว่ามันเกิดอ่ะผมแนะนำให้เปิดเรดาร์ไว้อ่าถ้าเกิดว่ามันปลา Colossal Blue Dragon อ่ะถ้าเกิดว่ามันเกิดอ่ะ ไอตัวเรดาร์อ่าตรงเนี้ยมันจะเกิดมันจะเกิดขึ้นเนาะมันจะขึ้นบอกเลยว่า ตรงเนี้ยมีปลา Blue Dragon อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าปลา Colossal Blue Dragon อ่ะถูกจับไปแล้วหมายถึงว่ามีคนตบได้หรือว่าเราตบได้ไปแล้วอ่ะ ไอเรดาร์มันก็จะหายไปเนาะก็คือมันจะไม่มีเรดาร์ขึ้นณจุดนี้อะไรประมาณนี้ หรือไม่ก็เปิดเอฟเฟกต์ กราฟิก เยอะๆอะไรประมาณเนี้ยอ่าก็คือหรือว่าคอมใครแรงๆอ่ะก็เปิดไว้มันมันก็จะมองเห็นตัวปลาเนาะ อ่าอะไรประมาณนี้แต่ว่าคอมผมอ่ะมันไม่มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยผมก็จะเปิดไว้แค่ปานกลางเนาะก็คือไม่ได้ไม่ไม่ได้เปิดสุด โอเคหลักๆก็คือผมจะทำการตกปลารวมถึงวางกรงดักปูไปเรื่อยๆจนกว่าแบตเตอรี่อ่าหรือว่า connection ปลาใน Luminous อ่ะผมจะครบเนาะอะไรประมาณนี้ก็คือ ผมมองว่าถ้ำแรกอ่ะมันง่ายอ่าแต่ว่าถ้ำ Crimson อ่ะมันจะยากเนาะ ก็คือปลาใน Luminous อ่ะมันจะมีน้อยกว่า Crimson อ่าในถ้ำ Crimson อ่ะมันจะมีเยอะมาอันนี้อันนี้พูดถึงในแบตเตอรี่เนาะไม่รวมปลาระดับ secret นะ ก็คือมันจะมีปลาระดับ secret สองตัวเนาะ ที่มันจะได้จากกรงดักปูหนึ่งตัวแล้วก็ มันจะชื่อว่าไอ้ Colossal Ethereal อ่า Ethereal Dragon อะไรประมาณนี้ก็คือมันจะได้จากการตบปลาเช่นเดียวกันก็คือมันจะตบได้จากตรงนี้เช่นเดียวกัน อ่ะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเร่ง speed คลิปเนาะอ่าไปตอนที่ผมตบได้ปลา Colosseum Blue Dragon แล้วผมก็จะไปประเมินราคาเพื่อที่จะหากลายพันธุ์ Crimson เนาะอ่าเพื่อที่จะเข้าไปถ้ำที่สองก็คือมันเป็น quest เราต้องเอาปลา Colossal Blue Dragon อ่าที่ติดสถานะ Crimson เนาะ ก็คือสถานะกลายพันธุ์ Crimson อ่ะมันเป็นสถานะกลายพันธุ์ใหม่เนาะก็คือมันจะสามารถหาได้จากการตกปลาแล้วก็สามารถหาได้จากการที่เรานำปลาไปประเมิน กับแม่ค้าที่อยู่ที่เกาะมูดวูดหรือว่าเกาะแรกนั่นเองอะไรประมาณนี้แต่ผมขอย้ำนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อน ที่เขาสามารถซื้อเบ็ด ที่ติดสถานะกลายพันธุ์ Crimson ได้อะที่อยู่ในถ้ำ Crimson หรือว่าถ้ำ ถ้ำที่สองอ่ะอ่าที่เข้ามาใน Luminous เนี่ยมันจะมีมันจะมีสองถ้ำก็คือมันจะมีถ้ำ Luminous อ่าแล้วก็ถ้ำที่สองก็คือจะเป็นถ้ำ Crimson อ่ามันจะมีเบ็ด ชนิดหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถตกปลาที่ติดสถานะกลายพันธุ์ Crimson อ่ะขายอยู่ที่ ถ้ำ Crimson เนาะมันจะขายอยู่บนต้นไม้ อะไรประมาณนี้ ก็คือหลักๆอ่ะผมแนะนำให้ คนดูทั้งบ้านหรือว่าน้องใหม่ที่มีเพื่อนอ่าที่เขาเล่นก่อนหน้าเราอ่ะให้เขาให้เพื่อนอ่ะไปตกปลาให้เราเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปรีเราจะไปประเมินราคามันค่อนข้างที่จะออกยากก็คือผมเคยลองมาประเมินราคาดูแล้วอ่าหมายถึงว่ารีสถานะกลายพันธุ์ดูแล้วก็คือมันใช้เวลานานมากๆแล้วมันใช้เงินเยอะมากๆเนาะเพราะว่ามัน กลายพันธุ์ต่างๆอ่ะมันเยอะอ่าใน map Fisch อ่ะมันเยอะมากๆก็คือมันกว่าเราจะได้กลายพันธุ์ที่เราต้องการอ่ะมันค่อนข้างที่จะใช้เวลาเนาะ อะไรประมาณนี้โอเคหลักๆเดี๋ยวผมจะขออนุญาตตกปลาตรงนี้เพื่อที่จะเก็บแบตเตอรี่อ่าใน Luminous ให้ครบก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ้ำที่สองกันก็คือถ้ำ Crimson อะไรประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเราจะ rerun ไปเรื่อยๆด้วยเผื่อมันเกิดสถานะอ่า ฝนดาวตกอ่าหรือว่าสถานะดาวตก Starfall นั่นเองก็คือผมจะทำการซื้อเบ็ด Cerulean fang Rod แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวเบ็ดให้ดูเนาะว่ามันดียังไงควรที่จะใช้ enchant อะไรอะไรประมาณนี้โอเค โอเค ก็คือตอนนี้มันมีคนใช้โทเทมอ่าโทเทมเราตกเนาะก็คือ Star Fall ก็คือตอนนี้ผมสามารถซื้อเบ็ด Cerulean Fang Rod อ่าที่อยู่ใต้ต้นไม้ได้แล้วก็คือมันจะมี passive จะมี status rune speed เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะอ่าแล้วก็ luck หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ control เยอะมากๆเลยนะครับ ศูนย์จุดสองห้า อ่าแล้วก็ resilience ความยืดหยุ่น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็น้ำหนัก max กิโลมันจะเป็น infinite เนาะก็คือตกปลาได้ไม่จำกัดกิโลนั่นเองก็คือมันเป็นเบ็ด ที่เริ่มต้นอ่าเบ็ด แนะนำผู้เล่นใหม่อ่าที่เริ่มเล่นแบบ fish อ่ะน่าใช้มากๆก็คือผู้เล่นใหม่น่าใช้เบ็ดนี้มากๆก็คือมันเป็นมันมีหลอด control ที่ใหญ่รวมถึง มันจำกัดน้ำหนัก infinite เนาะก็คือมันตบปลาไม่จำกัดน้ำหนักอะไรประมาณนี้ก็คือมันจะสามารถตบปลาที่เป็นปลาอีเวนต์ได้อ่าสามารถดึงปลาอีเวนต์ได้แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเรามีหิน enchant ที่เป็นหิน exalted อ่ะหรือว่าหิน อี เอ็กซ์ อ่ะให้เราไป enchant หา enchant Herculean เนาะอ่ามันจะบวก control มาอีก ศูนย์จุดสอง ก็คือมันจะได้ control ที่ ใหญ่มากๆอ่าก็คือมันจะมีแถบ control ที่ใหญ่มากๆอะไรประมาณนี้แล้วมันมี passive เสริมขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะมี passive ฟันปลานั่นเองก็คือมันจะทำให้เราสามารถตบปลาได้ไวยิ่งขึ้นเนาะอ่ารวมถึง ปลาที่เป็นปลาอีเวนต์เพราะว่าปลาอีเวนต์อ่ะมันจะไม่ถูกลด speed progress เนาะก็คือถ้าเกิดว่าเบ็ดเราอ่ะมี passive หรือว่าเรา enchant ใส่ enchant ที่มีบวก speed progress มาอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเกิดว่าเป็นปลาอีเวนต์อ่าปลาระดับ secret อ่าขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ยปลาระดับ secret ปลาระดับ limited อะไรประมาณเนี้ยปลาระดับ epic อ่ามันจะไม่ถูกลด speed progress อ่ายกตัวอย่างเช่นอย่างสกายล่าอย่างเงี้ยมันไม่ถูกลด speed progress นะครับก็คือ passive อ่าหรือว่า speed progress ที่เราได้จาก enchant อ่ะมันจะไม่ถูกเอามานับเนาะอะไรประมาณนี้ก็คือ passive ฟันปลามันเป็น passive ที่ไม่ถูกนับก็คือถ้าเกิดว่าเราตบได้ปลาอีเวนต์หรือปลาที่เป็นระดับ epic secret limited อะไรอย่างเงี้ย passive ฟันปลามันก็ยังสามารถใช้ได้อ่าก็คือเนี่ยผมแนะนำผู้เล่นใหม่เลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเรามองหาเบ็ด ที่น่าใช้อ่าหมายถึงว่า ไอ ดี เริ่มต้นอ่ะให้เรามองหาเบ็ด Cerulean Fang Rod เลยนะครับก็คือมันเป็นเบ็ดราคาที่แบบไม่แพงสูงมากจนเกินไปอะไรประมาณนี้ก็คือเราเอื้อมถึงเนาะอ่าไม่หมายถึงว่าเราสามารถเก็บเงิน ช่วงต้นเกมอ่ะซื้อได้อะไรประมาณนี้โอเค
ก็คือหลัก
ราคามันไม่แพงไงก็คือห้าล้านอ่าเปรียบกับเบ็ดออสการ์ห้าล้านเช่นเดียวกันก็คือผมมองว่าเบ็ด Cerulean อ่ะมันดีกว่าเบ็ดออสการ์เนาะแต่บางคนเขาอาจจะคิดว่าเบ็ดออสการ์มันได้ อี เอ็กซ์ พี อ่าถ้าเกิดว่าเรา enchant หา enchant curve อะไรประมาณนี้แต่ผมก็แนะนำให้ซื้อเก็บไว้ทั้งสองเบ็ดเลยเพราะว่าเบ็ดออสการ์กับเบ็ด Cerulean อ่ะรวมกันมันก็สิบล้านเนาะ เงินสิบล้านใน map Fisch ปัจจุบันนะผมว่ามันค่อนข้างที่จะหาง่ายเนาะก็คือถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อน เราก็ขอยืมปลาเพื่อนมาก่อนอะไรเงี้ยสักชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรเงี้ยเพื่อที่จะเอามาใส่อควาเรียมเราแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยคืนเพื่อนไปก็ได้ อ่า ถ้าเกิดว่าเราเราได้เบ็ด Cerulean fang Rod มาแล้วอ่ะอ่าถ้าเกิดว่าแอดมินอ่ะเขาเสกกิจกรรม อีเวนต์ของแอดมินขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ใช้เบ็ดอันเนี้ยตบหาปลาที่จะเอาไปใส่อควาเรียมอ่าที่มันบวกเงินเยอะๆให้เราได้เนาะโอเค เดี๋ยวมาดู enchant ที่ผมแนะนำ ก็คือหลักๆอ่ะผมจะแนะนำเป็น enchant ไอตัว Herculean เนาะที่มันบวก หลอด control มาอีก ศูนย์จุดสอง อะไรประมาณนี้ แต่จริงๆจริง ๆ แล้วอ่ะหลักๆอ่ะ ใน ไอ ดี เนี้ยผมไม่มีหิน Relic อ่าที่เป็น X Exalted เนาะหรือว่าหิน Enchant อี เอ็กซ์ อะไรประมาณเนี้ยก็คือเดี๋ยวผมจะใช้หิน Relic ธรรมดาเพราะว่าผมมีหิน อี เอ็กซ์ แค่ก้อนเดียวไงก็คือเดี๋ยวผมจะใช้ หิน Relic ธรรมดาในการ Enchant นะก็คือ Enchant ที่ผมมองไว้ก็คือผมจะ Enchant เอา Enchant Chaos อ่า Enchant Chaotic ก็คือมันจะมี passive ฟันปลาอีกเช่นเดียวกัน ก็คือ Enchant Chaos อ่ะมันจะมี passive ฟันปลาด้วยใช่ไหมครับรวมถึงมีโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ที่ปลาจะติดสถานะกลายพันธุ์ Chaos อะไรประมาณนี้ ก็คือเดี๋ยวผมจะเอามาตบหาหิน Relic ที่ติดสถานะกลายพันธุ์ Chaos นี่ไง ผมพูดผมก็ได้เลยเห็นไหมก้อนเดียวใช้หิน Enchant Relic ธรรมดาก้อนเดียวในการ Enchant หา Enchant Chaos ก็คือ ผมตั้งใจว่าผมอ่ะจะตบหา Relic ที่ติดสถานะกลายพันธุ์ Chaos มาแจก คุณดูทางบ้านเนาะอ่าอะไรอย่างเงี้ยคุณดูทางบ้านที่เข้ามาเป็น เขาเรียกว่าอะไรเข้ามาเป็น พวกเดียวกับผมอะไรประมาณนี้หมายถึงว่ากดไลค์กด subscribe ให้ช่องผมอะไรประมาณนี้อ่าแล้วก็คอมเมนต์เป็นคอมคอมเมนต์แรกอ่าใต้ description อะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการแจก หิน Enchant ที่เอาไว้เปิดประตูลับอ่าที่อยู่ในถ้ำคริสตัลเนาะนี่ถ้ำคริสตัลหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือถ้ำคริสตัลเนาะ ก็คือภายในถ้ำคริสตัลอ่ะมันจะมีประตูลับ ที่เป็น Underground Cafe ของแอดมินอ่ะ อยู่ในถ้ำคริสตัลเนาะอ่าก็คือเราต้องใช้หิน Relic ที่ติดสถานะพันธ์ Chaos อ่า เอาไปใส่ตรงแท่นบูชาแล้วประตูลับมันจะเปิดออกอะไรประมาณนี้อ่าแล้วเราก็จะสามารถเข้าไปซื้อเบ็ดมันจะมีเบ็ดกีตาร์อยู่หนึ่งชนิดเนาะตอนนี้มันจะเหลือแค่หนึ่งอัน แต่ว่าในอดีตอ่ะมันเหลือมันมีหลายอัน แต่ว่ากิจกรรมมันหมดไปแล้ว แต่ว่าณปัจจุบันอ่ะมันจะเหลือแค่อันเดียวอะไรประมาณเนี้ยรวม กิจกรรม collab ของแอดมินเนาะก็คือแอดมินอ่ะเขาจะสุ่มกดเสกอ่ากิจกรรมถ้าเกิดว่าเป็นกิจกรรม collab ของแอดมินอ่ะเราจะสามารถลงไปซื้อเบ็ดอ่าที่เป็นเบ็ด Sanguine Rod อ่าเบ็ดอันเนี้ยคือผมแนะนำเลยนะครับ ก็คือมันเป็นเบ็ดที่ดีมากๆ แต่ว่ามันก็ต้องสุ่มต้องรอแอดมินเนาะไม่รู้ว่าแอดมินต้องเดาใจแอดมินอ่ะไม่รู้ว่าแอดมินเขาจะเสกให้เราตอนไหนอะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวหลักมาดูเบ็ดที่ผมแนะนำเลยว่ามันดีขนาดไหนเห็นไหมผมตบได้ปลา mythic รัวๆเลยนะครับ แถมตบง่ายอีกต่างหากเนาะเพราะว่าเบ็ดมันมี passive ฟันปลาเห็นปะมันฟันปลารัวๆแล้วมันการฟันปลารัวๆมันจะทำให้เราตบปลาได้ง่ายยิ่งขึ้นเนาะไม่ว่าจะปลาจะเป็นปลาระดับ Legendary Mythical Limited Secret Epic อะไรประมาณนี้ก็คือมันจะตบง่ายมากๆอ่ารวมถึง Skyla the Kraken Monarcher อะไรประมาณนี้ปลาที่เป็นปลา limited อ่ะมันจะสามารถตบได้ง่ายยิ่งขึ้นรวมถึงปลาอีเวนต์ด้วยอะไรประมาณนี้ก็คือมันเป็นเบ็ดที่ผมแนะนำผู้เล่นใหม่เลยนะครับอ่าก็คือมันเป็นเบ็ดที่ดีมากๆใช้ได้ยัน end game เลยนะครับถ้าเกิดว่า dev เขาไม่ nerf ซะก่อนเนาะอะไรประมาณนี้ก็คือเบ็ดเก่าๆอ่ะส่วนใหญ่มันจะโดน nerf เรื่องน้ำหนักอ่าพอโดน nerf เรื่องเรื่องน้ำหนักมันก็จะทำให้ไม่น่าใช้ไงก็คือเราต้องไปหาเบ็ดที่เป็นเบ็ด infinite หมายถึงว่าน้ำหนักที่เป็นน้ำหนัก infinite อะไรประมาณนี้เพราะว่าปลาบางชนิดอ่ะอย่างเช่นพวกปลา limited ปลา secret หรือว่าปลาอีเวนต์อ่ะมันจะมีน้ำหนักที่เยอะมากๆอ่ามันจะจำกัดเบ็ดหมายถึงว่าเบ็ดบางชนิดอ่ะมันจะไม่สามารถตบปลาที่มีน้ำหนักเยอะๆได้เช่นเดียวกันอะไรประมาณนี้โอเคก็คือหลักๆคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ผมก็ไล่ยาวเลยเนาะอะไรประมาณนี้ก็คือเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าเนาะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคอนเทนต์ Bacon to Pro โอเคอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับผม